เออซื้อมาห้าหมื่น
ซื้อห้าหมื่นเลยเหรอ
สองตัวไง
อ่า
ตัวละสองหมื่นห้าไม่น่ะพยายามต่ำๆมาสูงไป <laughs> ลำหัวสูงแม่ก็ว่าลำตัวสูงตัวมันนะ
โอ้ยมันมัน
มันเป็นยังไง ถ้าสูงมันเป็นยังไงนอ
นี่
อืมอืมไปกันหาถือไป
ว่าไก่ เออไม่ใช่วันเนี้ยไปให้ลิงเขากินเนี่ยมันเพราะว่าของที่ยังไม่ได้นั่นเลยเป็นชุด
เออแน่ เออ
อืม
ที่ว่าจะเก็บไว้ให้เขาอะ
เอาถือถือคนละเครื่องไปย่างกันไปน้ำกันถือไปไป
อ่ะไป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 เดินไปเรื่อยๆไป
ไปอืม
อืม
เนาะไปย่าง
ว่าไปเรื่อยๆ
จะเอาไม้บ่เอาไปห้อยหันที่เอาไม้หันหันหันเบา
ไม่เราจะเอาไม้ไม้กระแทกไอ้นั่นไม้ยันหน่อยมา
อืม
นี่ไงที่ว่าจะดำไว้เนี่ยว่าตักไร่หนึ่งก็ได้ตั้งสิบกระสอบ
อันนี้ของใคร
ของลูกชายกันที่ที่
ๆเขาเขา
นอ
เฉลย ที่ไม่มีเจ้าของ
อ๋อ
เออ เขา
อ๋อ
แต่ว่าหมายความ
ไปไปไปทำงานทางไหนโบ๊ะ
เราจะทำกินไง
ทำไม
เออ
อ่าอันนี้บ่อน้ำของแม่เหรอ
อันของของเก็บนี่
ขอเก็บเนี่ยเนี่ยนี่ว่าขายจากเหลือเราแล้วไงนี่
อ่า อ่
เออ
นี่ที่พ่อ
า อ่า
นี่นี่อันนี้ก็รักของมันคือ
เนี่ยที่ว่าที่ให้พ่อเนี่ยหรือว่าคันเนี่ยแหละ
โอเค
ของเราสุดแค่นั้นเนี่ย
โอเค แต่ที่
ไม่
นี่ไงว่า
ที่ล้อมรั้วนี่ของกิฟทั้งหมดเลยเหรอ
อ่าเนี่ยมามาต้นพยุงที่ว่าปลูกไว้สี่ปีห้าปีแล้วมาใหญ่แล้วเนี่ยใหญ่
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอ้ไม่ไม่สมัยน้ำน้ำแท้ไม่น้ำเป็น
แล้วนะ ไม้หนาว
อืม
น้ำรอหรอก
อืมไม่เป็นไรหรอกแม่ เดินได้ พอเดินได้ พอเดินได้อยู่
เออที่ไม่แฉะ
อืม
บอกว่าเออเนี่ยเขาจะเดินมาดูไงก็เลยบอกว่าเออไป
เออนี่ของสีที่บ้านคือเป็นยันไปห้อยบ้างอันเออ
อันนี้คือปลูกตะไคร้ใช่ไหมหรือปลูกอะไรเนี่ย
จ้าปลูกไข่
แม่ก็ปลูกตะไคร้ไว้กับย่าไว้
ต้นงา
โอ้
อืม
ก็เนี่ยที่เฉลยเนี่ยที่ลูกชายก็มันไม่ได้อยู่ได้อะไรไงแนวงัวมาเลี้ยงในนี้
อืม
อื
ไง
ม
นี่เนี่ยของแม่ก็นี่เนี่ยเนี่ย
อันนี้เหมาะเลยนะพูดถึงว่าอืม
นี่ที่พ่อก็เนี่ย อีนี่เป็นเส้นของพ่อแล้วเนี่ย
อ่า
ทางเรื่องของพ่อทางใจของแม่มุ่นแม่
อี เนี่ยเมื่อกี้ในแถบนู้นของแม่หมดแต่วันนี้ที่เนี้ยมาตัดตรงเนี้ยของพ่อหมด
อืม อ่าโอเค
เออ
เออ
ยี่สิบเก้าไร่
เออ
ยังจะมาเป็นดองเป็นคู่กันอยู่ติดกันเลยนะ
ก็เขาแบบว่าหมายความว่าเขายังไงป่ะ พ่อผัวกับแม่พ่อตากับแม่ยายเนี่ยเพราะว่าเขาถึงได้หาที่เขาเลยให้ที่แบบว่า
อือฮึ
แต่เอาผู้ใดก็บอกเอาไปเอานี่
คือว่าหมายความว่าที่มึงอยู่ด้วย
อืม
เพราะมันตีกันทั้งสี่เลยตีกันทั้งสี่
กันตรงนี้
อืม
คือว่าอีนี่อีนี่ตุกกระไพ
อืม
แล้วเลยให้ลูกชายตรงนี้
อืม อืม
ก็เลยแบบว่า ที่พ่อกับที่แม่ก็เลยว่า เป็นที่เดียวกัน
อันนี้บ้านแม่อยู่เหรอ
นี่บายกิ๊บเขาแบบว่าเขาปลูกไว้เลยไม่เก็บของอะไรเขาไง
อ่า อ่า กิ๊บปลูกไว้ก่อน
เออเนี่ยเนี่ยเขาเพิ่งจะมาปลูกได้สองปีนี่แน่
อืม
สมมติมีใหม่คนนี้สมัครเสมอเนาะ
เขาแบบว่าเขาเพิ่งจะปลูกสองปีนี่เนี่ย
โอ้ยมันสมงาม
นี่เขาทำน้ำบาดาลนี่เนี่ยน้ำบาดาล
จักจักตากระได
อืม
นี่เนี่ยว่าขึ้นไปมีแท้งนี่เนี่ย
อืม เขาก็ปลูกไว้เผื่ออนาคตเขา
ไอ้คนเนี้ยเนี่ยเขาปลูกในยางนาไว้เนี่ย
อืม
แต่เขาขายเราที่แรกบอกห้าไร่แล้วพอเรามาวัดมันไม่ถึงห้าไร่ได้สี่ไร่ครึ่ง
อืม
เพราะว่าดีแม่เบิดเท่านั้น
เออเ
อืม
อีใบนั่นเบิดเท่านั้น
พราะว่าแม่พ่อเขาจะหมายไปเลย ให้เท่านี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 ้
อันนี้ต้นอะไร
อย่าง
ต้นยางยางที่เขา
อ่า
ต้นยาง
กรีดอ่ะ
อืม
เนี่ยเขาปลูกไว้เงี้ยไฟไหม้หมดเลย
เออไฟใหม่เบิดเขาก็เลยใจ
โอเค
เขาก็เลยใจแตกเขาใจอ่อนใจทั้งเรื่องกับใหม่ทั้งใดกับใหม่ เขาแบบว่าเลยใจเขาแล้วไปทั่วที่ทั่วแหลน
อืม
เพิ่นว่าคนอกหักหลายอย่างหลายแนว
คนลงทุนเป็นแบบลงทุนปลูกยางปลูก
เออเงินเงินแม่เขาลงทุนให้เขาเพชรทั้งสี่ละก็เขาสิพาแม่เป็นหนี้ซุมือเนี่ย
อืม อืม
เออ
อืม
เขาก็หากินไปบ้านๆเออ เออ แล้วก็อยากจิ้มของเรา
จิ้ม
อืม
นี่ไงยางนาก็มาปลูกได้ได้ได้ชอบปีที่สองอะ
อืม พูดถึงยางนานี่เขาปลูกไว้แล้วเขาก็เอาสามารถ
ตัวละตัวละยี่สิบบาทเป็นบ่
ไม่ใช่เวลานั้นยี่ห้าเวลานั้นแบบว่าเขาก็แบบว่ายางนา
อ่ะฮะ
เวลานั้นก็ไม้ยางนั่นแหละ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ยางนา
เขาว่าให้มีให้ยาง เขาว่าให้นำเขาเขาเอาเอายางนี่สมุน
อ๋อโอเค
อืมนี่ยางนี่เห็นละโงกพร้อม
นี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ต้นยางกรีด
อือ
ไม้ยาง
ไม้ยางใหญ่
เออ
ที่เขาบอกว่าปลูกแล้วมันสามารถเอาไปจำนำได้อะไรได้ใช่ปะ
ขายได้ไงก็ว่าแหม
บ่ เขากรีดยางเอายางมันแหม